นี่ครับสำหรับการแก้ปัญหา เสียงซ่านะครับ เสียงลำโพงเสียงกลางออกเสียงซ่า นะครับ การแก้ไขนะครับ เป็นเสียงรบกวนเนาะจากสัญญาณ ตัวนี้จะเป็น step down นะครับ ลดไฟเข้าตรง preamp นะครับ จะมี preamp อยู่ ทำได้โดยการลดไฟลงนะครับ เพราะไฟตัวนี้ ไม่เกินที่ 26 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผม มีตั้งที่ 22 นะครับ ได้ยินไหมครับ เสียงซ่า เสียงออกเสียงกลาง ชัดเลยครับ เสียงเบาลงแล้ว เสียงหายไปแล้ว นะครับ เกิดจากตัวนี้นะครับ ที่เราป้อนไฟไป ผมตั้งไว้ที่ประมาณ 19 แล้วกัน เสียงหายไปแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ เบาลงได้เยอะเลย โอเคครับ ลองแก้ไขตามนี้นะครับ สำหรับ ใครที่เจอปัญหาเสียงซ่านะครับ เสียงออกซ่าๆออกจากลำโพงเสียงกลาง ลอง ตั้งค่าตรงนี้นะครับ ปรับไฟลง โอเคครับผม